ตอนนี้เพิ่นกำลังปั้นข้าวจี่เนาะจ้ะ
จ้าปั้นข้าวจี่ทอด
ใส่หยังแหน่คะเนี่ย
ใส่มะพร้าวใส่ไข่
ใส่หยังแหน่แม่ค้าให้คนที่ปรุง
จ้า
ใส่มะพร้าวใส่หยัง
เอาใส่น้ำกะทิค่ะ น้ำตาลค่ะ
เออ
ชูรส รสดี อันใดแซ่บ อันใดอันนั้นก็ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ซอยกันปั้นเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
หลังจากนั้นนะคะ เพิ่นก็จะไปเอาไปทอดเนาะ
จ้า
นะคะ
อยากได้สุก
อันนี้ ตอนนี้อันที่ทอดเสร็จแล้ว เมิดแม่นบ่จ้ะเนี่ย
จ้า เบิด
อ๋อ นี่อยู่ในถุงนั่นเนี่ย ขออนุญาตเอามาโชว์แป๊บนึง
มาให้เพิ่นชิมพร้อม
ชิมหนึ่งนะคะ
ให้เพิ่นชิมพร้อม
นี่นะคะ ทอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
จ้า ชิมด้วยค่ะ
อร่อย อร่อย กรอบ กรอบ กรอบนอกนุ่มในค่ะเนี่ย
เพิ่นบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
จ้า
เป็นโรงทานนะคะ
จ้า เป็นโรงทานค่ะ
สาธุกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นช่องยูทูบเด้อพี่น้อง
จ้า จ้า ถ่ายเอาอัน
เอาพร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายเอา
ได้ของแถม
ถ่ายเอาค่ะ
นี่แม่แม่
จ้า ใช่ แม่แม่
แม่แม่รวมกัน บ้านศรีปทุมเนาะ
จ้า บ้านศรีปทุมค่ะ
โรงทานแม่แม่นะคะ บ้านศรีปทุม
เรียกไอติม
ฮะ ทั้งเฮ็ดไอ้นี่ ทั้งเลียไปนำ
พร้อมค่ะ
เลียทั้งเลียเนี่ย แซ่บคักหลาย
ค่ะ
เมื่อเห็นเพิ่นทอดบ่หั่น
เอาไปก็ได้
ยูทูบช่องใดจ้ะ
พอดีก็เลยมาลงไป
รุ่งสายฮาพาเลาะค่ะ
สายฮาพาเลาะ
อันนี้เอาลงยูทูบ
จ้ะ
บ่แม่น
อยากหือ
บ่แม่นริ้วเด้อ
นี่แหละมันอยากหือ โอ้ยตาย อยู่ไสล่ะ
ข้าวจี่แซ่บคักพี่น้อง
ได้ไอติมแล้ว ได้ไอติมแล้ว
ได้ไอติมแล้วไป
ข้าวจี่มันนัวนัวพี่น้อง
มันนัวแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
มันติดมือแล้วบ่
วิธีการก็แช่ข้าว
สองหม้อ
แช่ข้าวแล้วก็ใส่กับอันนั่น อันน้ำกะทิ
ใส่ไข่
น้ำตาล ใส่ไข่ มาตีไข่ผสม
ก็หมักไว้
เข้าหมักใส่กันไว้
ผสมมี
นี่
รสดี
รสดี ชูรส น้ำปลา ใส่กะทิ
จ้ะ
ใส่กะทิให้มันอร่อยอร่อย
ใส่กะทิ
แซ่บแซ่บ
มีกะทิ มีรสดี มีไข่
กะทิ รสดี มีไข่นะคะ
ค่ะ มีน้ำปลาใส่นิดหน่อย
ส่วน
ส่วนผสมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปตรงที่เพิ่นทอดให้เบิ่ง
จ้า <laughs>
จ้า จ้า <laughs>
มาสัมผัสตรงที่เพิ่นทอดก่อนเด้อ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวยูทูบ กินบุ๊ก นี่นะคะ แม่ที่ใจบุญเนาะ เพิ่นก็จะมาทำโรงทานนะคะ บ้านศรีปทุมนะจ๊ะ
ทั้งหมดห้าหน่วยงาน ห้ากองด้วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ข้าราชการลูกจ้าง
เอ๊ะ